ถ้าคุณคิดว่าการเรียนสายอาชีพเป็นการเรียนแต่วิชาเก่าๆ ไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เอาแต่ท่องจำ จดตาม ขอให้คุณลืมไปได้เลย เพราะที่เทคนิคคูเมืองไม่ได้เรียนแบบนั้นค่ะ วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 299 หมู่ 10 ถนนบุรีรัมย์พุทไธสง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่กว่า 200 ไร่ บริหารงานโดย นายสิริสมัยเยมรำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง นายกิติศรีทะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายกิตโภคิน ธนยศจินดารัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายชัยรัตน์ วงหาดจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวสุวรรณ ตุยรำ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง เราให้คุณได้ลงมือทำจริง เล่นจริง ปฏิบัติจริง พร้อมทั้งคณะครูที่พร้อมจะมอบความรู้ในหลายรูปแบบให้กับทุกท่าน มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย และมีงานทำจริงๆ เราขอแนะนำแผนกหรือสาขาวิชาที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง เพื่อรองรับอาชีพที่จะมีในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าคุณต้องการทำงานเกี่ยวกับยานยนต์ หรือมีความมุ่งมั่นที่จะประกอบธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับยานยนต์ เราขอแนะนำแผนกช่างยนต์ ซึ่งมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย สื่อการสอนครบครัน กับคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ ที่สำคัญทันยุคทันสมัยไปพร้อมกับเรา ด้วยสาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า และยังประกอบธุรกิจคาร์แคร์ก็ได้ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ ถ้าคุณอยากเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนหรืออะไหล่ สามารถวางแผนระบบการผลิต เขียนแบบ ออกแบบ หรือแม้กระทั่งเจ้าของกิจการโรงกลึง ที่มีงานรองรับทั้งในและต่างประเทศ เป็นสาขาที่หลายคนให้ความสนใจ ต้องแผนกวิชาช่างกลโรงงาน คุณจะได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่ปีหนึ่ง มีพื้นที่ในการปฏิบัติงานที่พร้อม ห้องเรียนเฉพาะทางที่ทันสมัย นี่เลย แผนกวิชาช่างกลโรงงาน ต่อมาแผนกที่มีงานทั้งภาครัฐ เอกชน รัฐวิสาหกิจ หรือสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัว ต้องยกให้แผนกนี้เลย แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพช่างไฟฟ้า ติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร และนอกอาคาร หรือช่างแอร์ที่หาเงินแสนจะง่าย นอกเหนือจากนั้น ถ้าคุณเก่งจริง จะได้บัตร license เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับคุณ แล้วจะลังเลทำไมล่ะ มาเป็นครอบครัวไฟฟ้ากับเราสิ หุ่นยนต์ เครื่องเสียง Sound Engineer ซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ ทีวี ติดตั้งจานดาวเทียม หรือได้มากกว่านั้น เจ้าของรถแห่ ที่กล่าวมาทั้งหมดต้องยกให้แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ที่คุณสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งประดิษฐ์ของคุณ พร้อมอุปกรณ์ให้คุณได้ฝึกฝีมือ และสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณต้องการเป็นนายช่าง ช่างสำรวจ นักออกแบบบ้าน ผู้รับเหมา ผู้ควบคุมงาน วางแผนงานก่อสร้าง ประมาณราคา มากับเราสิแผนกก่อสร้างโยธา มีความพร้อมทั้งอุปกรณ์ สื่อการสอน ครูผู้สอน ที่จะคอยแนะนำดูแล พร้อมประกอบอาชีพในวงการนี้ได้เลย ครบครันขนาดนี้ มีงานชัวร์ช่วงนี้เทรนด์เทคโนโลยียังไงก็มาประสานกับการประกอบธุรกิจ ถ้าคุณชอบ ใช่เลย แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ ให้คุณได้ออกแบบ สร้างเกม แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ ตัดต่อ ออกแบบกราฟิก พัฒนาซอฟต์แวร์ การสร้างแอนิเมชัน กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ครบครัน และคุณยังซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวเอง มาอยู่กับเราสิแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นนักบัญชี นักตรวจสอบ แม้กระทั่งทำงานธนาคาร และเชื่อว่าทุกธุรกิจต้องมีตำแหน่งงานนี้ เมื่อคุณมาอยู่กับเรา คุณจะได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ๆ มีโปรแกรมบัญชีที่ทันสมัย และยังให้คุณประกอบธุรกิจส่วนตัว และเจ้าของกิจการตั้งแต่ปีหนึ่ง อายุน้อยร้อยล้านอาจเป็นคุณก็ได้ ทุกคนคะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเลือกเรียนหลักสูตรแห่งอนาคต อย่ายอมให้ค่านิยมเก่าๆ มาตีกรอบชีวิตและอนาคตของคุณ มาอยู่กับเราวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ที่มีความพร้อมและส่งเสริมให้คุณเป็นเลิศทั้งด้านวิชาการ อาชีพ และวิชาชีวิต มาสร้างอนาคตด้วยกัน วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง